ในบ้านผมเองก็ยังมีเสื้อแดงกับเสื้อเหลือง
อือฮึ
พี่น้องคันตามกันมาอันนั้นพ่อแม่ก็มี
ครับ
เสื้อแดงเสื้อเหลืองเหมือนกัน
ครับ
ตอนนี้ถ้าเขาเพื่อไทยครบกรุงเทพได้ก็น่าจะเป็นภาคใต้มั้งนะตอนเนี้ย
อืม
อ่าฮะ
ถ้าปีนี้เขาเลือกตั้งได้นะต่อไปอาจจะลงไปเรื่อยๆจะกินระยะพื้นที่ไปเรื่อยๆเพราะว่าทางนั้นนโยบายเขาดีแล้วเขากล้าฟันธงเรื่องนโยบายมันชัดเจน
ครับ
อืม
อือฮึ
ประชาธิปัตย์นโยบายนี่คลุมเครือ
อืม
ฟังก็ฟังแล้วก็อ้อมก็แอมอยู่ในคอ
ก็อ้อมก็แอมอยู่ในคอ
ครับ
ก็อ้อมก็แอมแต่ของประชาธิปัตย์นี่ไอ้ของเพื่อไทยนี่ฟันโชะเลย
อ่าฮะ
ครับ
รถนี่ฟันโชะหมู่บ้านร้อยล้านฟันโชะ
ครับ
อืม
30 บาทฟันโชะ
อืม
ของประชาธิปัตย์ก็อ้อมก็แอมอะไรไม่รู้ไอ้เกี่ยวกับ นโยบายของเขาเนี่ย
ครับ
อือฮึ
คล้ายๆเหมือนกับมันทำไม่จริง
อืม
ครับ
ถ้าครั้งนี้กรุงเทพถูกยึดได้นี่ก็คือลามไปเรื่อยๆเพราะ
ครับ
อือฮึ
คนเสื้อแดงนั้นคนใต้ทั้งนั้นเลย
อืม
แกนนำมานะ
ครับ
อืม
แกนนำเป็นคนใต้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ ส่วนคนหนุนนี่คนภาคอีสานภาคเหนือ
ครับ
อือฮึ
ถ้า ครั้งนี้กรุงเทพถูกยึดได้นี่ก็ถือว่าเสื้อแดงเนี่ยประสบผลสำเร็จได้มากเลยเกี่ยวกับ
ครับ
เพื่อเข้าไปยึดในพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
ครับมีเรื่องพูดแค่นี้ครับ
ขอบพระคุณครับคุณน้อยจากชลบุรีต้องติดตามดู
อ่าขอบคุณครับครับ อ่า ครับลองดู
เพราะว่าผมเนี่ย <coughs> อ่านข่าวเองรวมทั้งจากรายการนี้มาหลายปีเนี่ย
อืม
ที่ผ่านมาเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยนะหรืออะไรที่ฝั่งทาง
อืม
ประชาธิปัตย์ชนะเนี่ย
ครับ
ฝั่งคนเสื้อแดงหรือฝั่งตรงข้ามจะพูดอยู่เสมอว่าเนี่ยมันมีคะแนนล่วงหน้า
อืม
ขนคนมานะมันอย่างนี้มันเป็นผู้ว่าไงมันก็เลยได้เปรียบ
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นจะดูข่าวนี้
ครับ
ถ้า พวกคุณชนะคุณจะพูดอย่างนั้นหรือไม่
อืม
ถูกไหมเนี่ยดูถ้าเกิดถ้าพวกคุณชนะเองนะคุณจะพูดอย่างนั้นไหมแต่นี้เขาก็บอกแล้วนี่เห็นไหมมีขนคนเข้ามา
อืม
ลงย้ายมาอยู่ที่แถวกทม
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือไม่จริงเรื่องนี้เดี๋ยวเราต้องติดตามนะครับเรื่องการเขาทุกคนมีสิทธิ์คิดนะฮะ
อ่า ครับ อ่า
จะบอกว่าใส่ร้ายป้ายสีหรือไม่ก็คือทุกคนก็มีสิทธิ์คิด
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าที่ผ่านมาประเทศนี้ เวลาเลือกตั้ง คนที่คุมอำนาจในมหาดไทยเป็นรมวมหาดไทย
ครับ
มันจะแบบ นึกออกไหม
อ่าอ่าอ่า
ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุมมหาดไทยอยู่อะไรเงี้ยมันจะเหมือน
เออ มันน่า ทำได้อยู่แล้วพวก
อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันสามารถจริงเหรอ
กัน อืม อืม
แล้วมันเลือกแล้วแปลว่าอะไรแปลว่าเลือกตั้งมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแต่ว่ามันก็ดีกว่าแต่งตั้งคนนี้ก็ชอบเลือกตั้งแต่ว่ามันเป็นคำตอบสุดท้ายของความยุติธรรม
ครับ อ่า
หรือเปล่าถ้าเลือกตั้งมันบริสุทธิ์ยุติธรรมอย่างแท้จริงอ่ะมันก็ใช่ไงแต่อย่างเงี้ยมันมีตุกติกอย่างเงี้ยมันมีรายชื่อผี
อืม ครับ อ่า เออ มันประชาธิปไตยจริงหรือเปล่านะ
มันมีบัตรผีบัตรปลอมมีบัตรเงามีย้ายที่มีตลับหีบมีอะไรโหมันตั้งแต่เนิ่นนานแล้วฮะแต่ไปอ่านประวัติศาสตร์การเมืองกันตั้งแต่สมัยจอมพลป.สมัยยุคนู้นนะ
เยอะแยะไปหมด เออ เออเอาหีบไปทิ้งข้างทางอะไรเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วจนมาบัตรนาวเนี่ยนะก็
<laughs> ยังเหมือนเดิม
นั่นน่ะ แก้กันไม่รู้อีกหลายรอบแล้วบางเมื่อก่อนบางทีก็นับกันตรงเขตนะแล้วดุ๊บหัวคะแนนก็รู้มึงไม่ได้เลือกกูใช่ไหมเดี๋ยวกูสอย
<laughs> เออ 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 เออ
ก็ขนหีบไปนับตรงกลางระหว่างทางขนหีบหีบหาย
เออ เออหีบตกข้างทางไปเจอกันหลังเลือกตั้งเสร็จแล้ว
ครับ ประเทศอื่นไม่มีนะมีประเทศเราประเทศเดียว
อืม Thailand only
Thailand only
<laughs> อืม
<laughs> ส่วนเรื่องนโยบาย ของฝ่ายไหนจะชัดเจนฝ่ายไหนจะก็อ้อมกระแอมมานี่คุณผู้ชมก็ต้องติดตามกันเอาเองสำหรับผู้ว่ากทมครั้งนี้แต่เลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
ก็ต้องยอมรับไงของคุณอภิสิทธิ์ขึ้นค่าแรง
อืม
20% เห็นไหม
อืม ตีความลำบาก
ผู้ใช้แรงงานงงกี่เปอร์เซ็นต์
20%ต้อง
แม่งต้องยังไงวะ 20%
นี่แล้วหารร้อยนู่นโอ
ว่าไอ้นี่ซัดมา300เพราะฉะนั้นก็ต้องดูแหละว่าไอ้300
้ เออ
บาทไอ้รถคันแรกพวกนี้มันจะส่งผลถึงผู้ว่ากทมอย่างท่านที่สายเมื่อสักครู่นี้บอกหรือเปล่า
ครับ
ใช่ไหมว่าบางคนเขาอาจจะบอกอ๋อได้รถคันแรกดีพี่เราไม่เลือก
อืม อืม
ยังชอบอภิสิทธิ์อยู่
อืม
หรือเขาให้เราได้รถคันแรก
ก็
ไปเลือกเขาซะหน่อย
เออเขาอุตส่าห์ให้โอกาสเราที่มีรถ
จริงหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามดู
ครับ
ส่วนอย่างอื่นนะครับคุณผู้ชมฮะ คุก2 ปีเจ๋งดอกจิก
ครับ
หมิ่นเบื้องสูง
นะฮะ
เห็นว่าไม่รอลงอาญาแต่ก็ได้ประกันตัว
อ่า
นะครับนี่2 ปีครับ นี่ฮะ
เอ๊ะก่อนนั้นเขาเป็นตลกนะ ทำไมพักหลังเขาไม่ค่อยตลกแล้วเนี่ย
เขาไม่ตลกนะครับไปการเมืองฮะ
ไม่ตอนนี้ชีวิตเขาเริ่มไม่ตลกแล้ว
เขาไปการเมืองนะฮะ
<laughs> ชีวิตก็เริ่มไม่ตลกแล้ว
ศาลอาญาสั่งจำคุกเจ๋งดอกจิกหมิ่นเบื้องสูง3 ปีลดโทษเหลือจำคุก2 ปีไม่รอลงอาญายื่น 500,000 บาทประกันตัว
อืม ครับ
ประเทศนี้เขาก็มีการประกันตัวกันได้
ประกนโตกัน
ถึงแม้ว่าไม่รอลงอาญานะถ้ารอลงอาญาก็ไม่ติดใช่ไหมไม่รอลงอาญานี่คุณต้องติดเลยนะ
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะไม่ รอลงอาญาต้องไปเช็ดตู้
ก็ศาลก็ปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่าสามารถอุทธรณ์ไง
อ๋อครับ
ศาลมี 3ศาลไงอุทธรณ์คดีได้ก็เลยต้องปล่อยตัวสวัสดีครับ
อืม อืม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
คุณปิย
ปิยพัฒน์
นะคะ
พัฒน์
ปทุมธานี
ปทุมธานีเชิญฮะ
ค่ะ ก็ที่อย่างคุณเมื่อกี้ที่บอกนะคะ ที่แถวธรรมกายอ่ะคนย้ายเข้ามาเพียบเลยค่ะ
อ๋อแล้วครับ
อืม
ค่ะ แต่ไม่ คงจะไม่ต้องพูด หัวข้ออะไรนะคะ เพราะว่าประเทศไทยก็เริ่มเจ๊งแล้วค่ะ
ครับ
ฮะ
ตอนนี้เริ่มเจ๊งแล้ว เพราะว่าที่รัฐบาลชุดนี้ทำเนี่ยแต่ละอย่างเนี่ย จะถอยหลังลงคลองหมดเลยค่ะ
ครับ
อืม
อืม
นี่เป็นลูกของทหารนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ที่เขาทำเนี่ย ทุกคนก็จะต้องออกมาช่วยกัน
อืม
ถ้าไม่ช่วยกันประเทศนี้จะต้องเจ๊งอะค่ะ อย่างอื่น
ครับ
อืม
คงไม่มีค่ะ ที่มันเลวก็ได้ขนาดนี้เพราะว่าไอ้เหลี่ยมคนเดียวไอ้ทักษิณนี่แหละ
อ๋อฮะ
อืมครับ
ทหารรุ่นน้อยๆเนี่ยเขาจะทนไม่ไหวแล้วค่ะแต่ไอ้ตัวใหญ่นี่มันชั่ว
อืม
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 ไอ้ธรรมกายนี่ก็ชั่ว
อืม
เอาคนไปที่อยู่ใกล้ๆเลยนะคะเอา
อืม
ครับ
คนน่ะไปอยู่ที่นั่นไม่ใช่น้อยเลยค่ะ
อ
ทำไมคืนไทยไม่ตื่นสักทีก็ไม่ทราบ
ม
อืม
อืม
ที่ดูแล้วท้อแท้นะคะ
ครับ
ใจเย็นๆครับ
ท้อแท้เพราะอะไรสงสารพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
แต่นี่จะไม่ยอมนะคะเพราะว่าไอ้เหลี่ยมมันบอกว่าให้ประเทศไทยนี่เจ๊งเพราะพวกมันอะคุยกัน
ครับ อืม อืม
บอกว่าให้ประเทศไทยนี่เจ๊ง
อืม
อืม
แล้วมันก็จะมาจัดการกู้ประเทศนี้แล้วมันก็จะโค่นคนที่เรารักที่สุดในประเทศนี้
ครับ
อื
เพราะว่ามันบอกว่ามันซื้อคนของมันอะได้
ม
อืม
เกือบหมดประเทศแล้วอะจะพูดแล้วก็น้ำตาจะไหลก็
อืม
อืม
ขอฝากความคิดเห็นแค่นี้นะคะ
ครับผม
ครับ
ค่ะขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ครับ
รายการนะคะ
ครับ
ครับผมมากครับ
คุณปิยพัฒน์อาจจะเย็นๆกันครับจะเย็นๆพี่ปิ๊บ
พี่เหลี่ยมนี่ใครพี่ปี๊บ
<laughs> พอ
อ๋อพี่ปี๊บ
เมียมุนินไงพี่เหลี่ยม
<laughs>
ใช่มีคนพูดอันนี้เหมือนกันในอินเทอร์เน็ต
เออเออเออ
ก็ขออนุญาตตอบคุณปิยพัฒน์นิดนึงส่วนถ้าเกิดคำพูดจะไปกระทบกระเทือน
ใครก็
หน่วยงานอะไรนะขอประทานโทษแทนด้วยคือเราเป็นรายการสดนะฮะ
อย่าแบนเรา <laughs> อย่าแบนเรา
อย่าแบนเรา อะไรเงี้ยนะ เพราะว่าเราก็เปิดเป็นเสียงอะคือเราต้องรับฟังทุกท่านเป็นประชาชนเหมือนกัน
เออ
แต่เขาก็บอกไงบอกเนี่ยมันใช่ไหมพอประเทศไทยเจ๊งเจ๊งใช่ไหมแล้วฮีก็ทำเป็น
อืม
ตัวเป็นฮีโร่
มาเป็นกู้ชาติคู่กู้ชาติ
นะแล้วใครทำเจ๊งกันน้องทำเจ๊งพี่มากู้อ่ะ
เออ แล้ว โอ้
โอ้
ถ้าเผื่อทำขนาดนั้น
แต่เขาจะกู้2 ล้านล้านนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไหนเราจะเอารายละเอียดมาคุยกัน2
เออ
ล้านล้านนะ
อืม
ครั้งที่แล้วเขาบอกรัฐบาลวิสิตดีแต่กู้อันนี้คือกู้พอกันแต่อย่างที่ผมบอกผมจะนั่งอยู่ในจุดที่ต้องเรียนคุณผู้ชมให้ทราบ
อืม เออ
จะกู้ไม่กู้ถ้ากู้แล้วเกิดประโยชน์แล้วมาดูว่ามันประโยชน์อะไร
อ่า
และประโยชน์นั้นได้กับประชาชนจริงหรือไม่หรือมีการแอบแฝงจะกู้สร้างโครงสร้างพื้นฐานน่ะมันเป็นเรื่องปกติของเศรษฐศาสตร์แล้ว
กู้ อืม
C I G X ลบ
ครับ
M
อ่าฮะ
ไอตัว I ไอตัว G การลงทุนภาครัฐบาลเนี่ยมันจำเป็นไงแต่ถามว่าแล้วมันสามารถหาเงินกู้ไปคืนเขาทันหรือไม่
อ่า อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสมชายเชิญฮะ
คุณสมชาย สวัสดีครับคุณสมชายชลบุรี
คุณสมชาย
ครับ
ครับเชิญครับ
ว่ามาเลยครับ
คือผมพูดเรื่อง เขมรกับไทยนะครับเขมร
อ่า
เพราะว่าตอนนี้สมัยนี้ใครคน ไทยชาตินิยมเหลือน้อย
ครับ
อืม
คือมองมันเหมือนว่า สมัยก่อนเนี่ยที่ผมเด็กๆอยู่
ครับ
แม้แต่บอลเขมรมาเล่นเมืองไทย
อือฮึ
อ่า
ลงสนามมันยังยากเลย
ครับ
อืม
เพราะว่าคนไทยเกลียดมากเลยว่า ไปทำเสียดินแดนให้กับเขมรตอนนั้น
ครับ
เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้อะไรเลยสนใจแต่ไอ้เกาหลีมาเล่นคอนเสิร์ตอย่างนั้นนักศึกษาเนี่ย สมัยก่อนนะใครคนนำพวกการเมืองเนี่ยนักศึกษาเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
เขาเดินขบวนเดินอะไรใครไม่ดีไม่อะไร สมัยก่อนนักศึกษานำก่อนแต่เด็กนักศึกษา ผมว่าวุฒิภาวะมีน้อย
ครับ
คือเป็นโดยง่ายเป็นหนุ่มช้าเป็นสาวช้าแบบ มันเหมือนว่าเด็กอ่ะ เขาเลี้ยงลูกเหมือนไม่โตอ่ะแบบมัน
อือฮึ
ครับ
ความคิดตัวเองมีน้อยแล้วบางทีไปฟังไปเจอไอ้พวกไอ้ฉันไอ้อะไรไอ้คณะนิติราษฎร์ในธรรมศาสตร์เข้าไปนะ
อืม
ครับ
ไปฟังไปพูดแล้วก็เอามาพูดเป็นโอ้โห เหมือนว่าเก่งเหลือเกินหน้าใสๆที่มันชอบมาออกรายการเนชั่นน่ะ
อือฮึ
อืม
มันไม่ใช่หรอกครับโอ้โหฟังแบบโอ้ยประชาธิปไตย ก็ต้องบองดองเสร็จแล้วนะอันน่ะ
อืม
ไอ้พวกนั้นนะผมว่ารับเงินทักษิณมาทั้งนั้นแหละไม่งั้นมันจะไม่เข้าข้างขนาดนี้หรอก
อืมครับ
เห็นไหม
ครับ
แหมต้องให้รัฐสภาเป็นคน ที่ข้อมารัฐสภาเป็นคนเลือกแล้วรัฐสภาเลือกใครเลือกครับก็รัฐบาลน่ะเลือกใช่ไหม
อือฮึ อืมครับ
อืม
รัฐสภามันก็เขายกมือขึ้นมาก็ใครอ่ะใครจะเข้ามา
อืม
อือฮึ
4-5 ข้อของมันอ่ะ
ครับ
ใช่ไหม ส่วนไอ้เกษตรมันอย่างนี้
ครับ
ใช่ไหมไอ้คนที่ว่า
ครับ
ไปประท้วงอะไรพอจะรู้คือว่า แค่ป.4 ป.7 คืออาศัยว่าอ่านหนังสือพิมพ์สนใจการเมืองหน่อยเนี่ยคนนั้นคนนั้นไปประท้วง
ครับ
โดนระเบิดแก๊สน้ำตาหน่อย ก็ไม่ไหวแล้วก็
ครับ
อือฮึ
ต้องออกก็ต้องกลับแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ว่าคนฝ่ายตัวเองมาเป็นมันล่อเลยตอนตัวเอง ไม่เป็นนี่ตอนตัวเองไม่ได้พวกตัวเองไม่ได้เป็นไอ้ที่ว่าปีนี้ที่ว่า ไป แม่เล้าเด็กอะไรนะที่ว่าไปชูคอสูงโย่งนะ
ครับ
อืม
ปีนี้ แหมเป็นเรื่องไม่เข้าท่าแต่เวลาถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งประท้วงนะ บริการให้ทุกอย่างแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไปอีกแบบหนึ่ง
อือฮึ
อืม
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันไม่เสมอภาคกันแล้วอย่างผู้ว่ากรุงเทพขอพูดหน่อยนึงนะว่า มันเราคนกรุงเทพเรียกคนแถวบ้านแถวเมืองก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ
อืม
อืม
แล้วก็ไอ้ตำรวจอ่ะเวลา ไอ้วันนั้นที่ว่า เข้าไปอ่ะมันทำไมไม่ไปเยี่ยมประชาชนด้วยล่ะไปเยี่ยมแต่ตำรวจที่ว่าโดนมาเอางี้แล้วกันให้ตำรวจเลือกกันเองกันแล้วกันแต่ว่าประชาชนน่ะขอให้เลือก
ครับ
ประชาธิปัตย์หน่อยอย่างเราก็ยังดีกว่าแค่
ครับ
อือฮึ
นี้แหละครับ
ขอบพระคุณครับคุณสมชาย
อ่าฮะขอบคุณมากครับ อืม
เดี๋ยววันไหนต้องถามนะคุณเสรีเตมีเวชกับคุณพลพัฒน์จะตัดคะแนนกันหรือไม่
เออเออเออ
บางทีผมชอบลืม <laughs> คิดไว้แล้วนี่ไม่ได้จดลืม เพราะว่าเรื่องผู้ว่ากทมมันจะกลายเป็นเรื่องรายวันแล้วสัปดาห์นึงคุยกันสัก
ครับ
2-3 ครั้งให้มัน
จนกว่ามีเลือกตั้งแหละ
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็สนใจไง
อืม ครับ
บางทีก็อยากรู้แล้วหลายท่านให้ความคิดเห็นประเด็นน่าสนใจคือว่าเฮ้ยตกลงผู้ว่ากทมมีอำนาจอย่างแท้จริงหรือเปล่า
อ่าเขา เออ
ใช่ไหม
ต้องผ่านจากรัฐบาลมาหรือเปล่า
บางอย่างมีอย่างเรื่อง BRT เนี่ยโอเคผมอาจจะส่วนตัวที่บอกว่าไม่ชอบโครงการนี้แต่ว่ามันก็เป็นโครงการที่ผู้ว่ากทมคนนั้นคุณอภิรักษ์เนี่ยเขาสามารถที่จะทำในงบที่เขามีไง
อ่าทำในตามเออเออ
เห็นงบได้ไหมถ้าเกิดว่าเขาต้องทำรถไฟฟ้าต้องอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของรัฐบาลมันก็ไม่ได้เป็นผลงานของกทม
มันไม่ได้เออ ครับ
ถ้าเราคิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ
เออ
นี่บางทีกทมเขาก็เลยต้องอยากจะทำอะไรที่มันเป็นผลงานอย่างแท้จริงหรือบางทีการถืองบประมาณในการบริหารกทมมันอาจจะ น้อย
อืม
ใช่ไหม
เพราะมันเป็นแค่จังหวัดจังหวัดเดียว
นั่นแหละนะครับ
อืม
ก็ต้องว่ากันไปแล้วครับตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่จะแก้ไขจะอะไรยังไง
ครับ อืม
นะคุยสายดีกว่า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณบุญปลูก
คุณบุญปลูกเชิญครับ เชิญครับคุณบุญปลูก
ค่ะแสดงความคิดเห็นค่ะ
ครับ เชิญครับ
ครับ
อยากจะถามคนเสื้อแดงดูอะว่าตอนนี้ที่เขา ไทยกับเขมรเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดศาลโลกตัดสินมาเสียดินแดนเนี่ยดินแดน เขตชายแดนเขมรแล้วเนี่ยให้เขมรแล้วเนี่ย ถามว่าเสื้อแดงเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไง
อืม
ไม่เห็นเขา มีใครสักคนออกมาพูดเลยนะเรื่องอย่างนี้
ครับ
หรือเขาเป็นคนเขมรช่วยฮุนเซน เขาไม่ใช่คนไทยแล้วเหรอคะคุณจิมมี่
<laughs> อืมครับ
ก็เงียบไปเลยนะ
ครับ
ทีอย่างอื่นแล้วทำไมออกมาเฮลเฮลเฮลกันจังเลยอ่ะ ทีอย่างเรื่องดินแดนทำไมไม่ออกมาช่วยกันบ้างล่ะแล้วคุณอยากให้ประเทศไทยเสียดินแดน ไปอย่างนั้นเหรอ
อืม
เขา ประท้วงกันคุณก็ไปไล่เขา
ครับ
เมื่อไหร่ คนเสื้อแดงจะหายจากการถูกหลอกลวงสักทีแล้วทำไมไม่รู้จัก ตื่นมาได้แล้วประเทศไทยจะเสียดินแดนแล้ว
ครับ
คุณต้องดูสื่อได้หลายสื่อบอกให้ดู STV
อืม
อันนี้ต้องบอกเชียร์ STV เลยเพราะว่าเขาพูดความจริงเรื่อง FFTV
ครับ
น่าจะดูข้อมูลหลายๆบ้างคุณอย่าไปฟังแกนนำเสื้อแดงเลยเขาขายชาติเขาเป็นลูกน้องไอ้ทักษิณ
อืม
อืม
ต้องเอาพูดกันตรงๆแบบนี้แหละ
ครับ
ไม่งั้นศาลตัดสินมาเนี่ยคุณจะเสียใจนะถ้าคุณไม่ช่วยกัน ออกมาปกป้องผืนแผ่นดินไทยเนี่ย
อือฮึ
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะคือ
ครับ
พูดไปก็เหมือนเดิมอ่ะซ้ำซากอ่ะไม่กระเตื้องอะไรพวกคนเสื้อแดงเนี่ยเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับขอบพระคุณ
ค่ะสวัสดี
มาก
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ ในรายการนี้มันก็มันตรงนี้นะ
เออมาทุก
สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยนะพวกนั้นก็โทรมาจังเลยเสื้อแดง
เออ เออ
มัดโกงไอ้โกงกู้
<laughs>
นี่แต่กู้
รัฐบาลรถถังมึง
เดี๋ยวมันไม่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง
<laughs> เออ
นะอย่างนั้นอย่างนี้พอเป็นรัฐบาล เสื้อแดงเนี่ย
ครับ
ฝั่งนี้ก็โทรมา
เออ
แล้วตอนสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ผมเนี่ยโดนฝั่งที่คือเราเนี่ยต้องยอมรับว่าเราก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะได้มาจัดรายการตอนเมื่อไหร่เพราะชีวิตมันก็เดินไปของมันปกติ
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นที่ได้เริ่มจัดเนี่ยสมัยพันธมิตรเขาชุมนุมไงสมัยคุณสมัครเนี่ย
อืม
ใช่ไหมคุณสมัครคุณสมชาย
ครับ
บางท่านก็คิดว่าเรา อยู่ตรงข้าม
กับ
คุณสมัครคุณสมชาย
อืม
เพราะว่าวันนั้นตอนนั้นพวกนั้นก็โทรมาเยอะ
อ่าฮะ
แล้วพอวันคุณอภิสิทธิ์ ขึ้นเป็นรัฐบาลเนี่ยใช่ไหม
อ่า
ฝั่ง
แสดงเขาก็มานปชมาอืม
เขาโทรมาเยอะไงโอ้ผมโดนในอีเมลเยอะมากนะ
ครับ
บอกว่าผมเปลี่ยนสีเป็นทาริส
อืม
<laughs> ผมบอกเอ้าผมก็ต้องรับฟังไงแล้วตอนนั้นก็จะมีฝั่งที่เขาเป็น
เออ
ฝั่งประชาธิปัตย์หรือฝั่งพันธมิตรเนี่ยเขาก็โทรมาแต่ตอนนั้นนะพวกแดงเยอะด่าพิสิทธิ์อยู่ตลอดแล้ววันนี้เห็นไหมวันนี้ก็กลับมาเห็นไหมผมก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมคุณผู้ชมต้องเรียนให้ผู้ชมทราบ
ครับ อืม อืม เราเป็นคนรับฟังก็อยากคุยอะไรก็เข้ามาเราไม่ได้เปลี่ยนทรงเป็นสีอะไรหรอก
เราเป็นคนรับฟัง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้าท่านไม่ชิงพื้นที่ในรายการนี้ในการพูดท่านก็จะต้องถูกด่าฝ่ายเดียวเราก็ช่วยท่านไม่ได้
ครับ เออเปิดมาได้ยินแต่เสียงเกลินดา
ช่วยไม่ได้นะครับ
อืม คุณต้องเข้ามาด้วย
นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรื่องพระวิหารเนี่ยต้องมีเรื่องคุยกันอีกยาวครับนะฮะจนกว่าจะเมษาเหมือนกันเรื่องผู้ว่ากทมเรื่องพระวิหารเนี่ยเพราะว่าก็จะมีข้อมูลทั้งสองฝ่ายแล้วฮะอย่างบางอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกเลยนะมันมี13เขตแดน
อืม ครับ ครับ ครับ
13จุด ที่หลังจากนี้จะเกิดปัญหา
อ่า
ถ้าหากว่าเราไปยอมรับตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะมาเล่าสู่กันฟัง
อืม ครับ
มูลเหตุเพราะว่าตอนนี้เรื่องพระวิหารนี่หลายสื่อครับ
ครับ
ก็ต้องผมก็ต้อง
ประมวลกันมาหลายๆทาง
ใช่นะฮะสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
คุณฮาร์ดน้องแขม
คุณฮาร์ดเชิญฮะ
ผมได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่ยิ่งลักษณ์รู้สึกยั่วกรณีที่กล้อง CCTV ที่ภาคใต้ถูกเผาถูกทำลาย
ครับ ครับ
เน้นคำว่าถูกเผา
ครับ
อือฮึ
แต่แปลกนะฮะช่วงการชุมนุมคนเสื้อแดงที่ราชประสงค์เผาบ้านเผาเมืองแกก็อยู่ในนั้นแกไม่เห็นยั่วเลยนะ
อืม
ดูแล้วก็ ไอ้ที่เขาเผาตรงไหนยั่วหมดแต่ที่เสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองแกไม่ยั่วแกกลับไปนั่งให้กำลังใจด้วย
ครับ
ก็วังเวงนะนายกวังเวงนะ
อืม ฮะฮะ
ตอน
แล้วตอนนี้คุณจิมมี่ครับ
ครับ ครับ
เวลานี้นะฮะ เท่าที่ผมเห็นปฏิกิริยาของคนที่เป็นเสื้อแดงจ๋าในหลายคนที่ผมรู้จัก
อือฮึ
เริ่มรู้ซึ้งถึงพิษเศรษฐกิจ
ครับ
ที่ตัวเองได้รับอันเกิดจากการบริหารบ้านเมืองแบบชนิดที่ว่าเอาอกเอาใจชาวบ้านแบบ
อือฮึ
ไม่รู้คือรู้ตาเอาคำว่าเอาอกเอาใจชาวบ้านแต่มีผลประโยชน์แอบแฝงกับพรรคพวกของตัวเองเวลานี้ชาว
นะฮะ
ครับ
บ้านกำลังกระอักเลือดกันเต็มทน
อือฮึ
อืม
คุณย้อนกลับไปดูก่อนปีใหม่แม่ใครต่อใครดีใจเฮ้ยหลังปีใหม่นี่กูจะได้ค่าแรงวันละ300 บาทแล้วเว้ย
ครับ
อืม
กะไปเที่ยวเต็มที่ใช้จ่ายเต็มที่พอกลับเข้าทำงานวันที่2 มกราคมอ้าวโรงงานปิดกันเป็นแถวบอกว่าฉันไม่ไหวเกี่ยวกับเรื่องค่าแรงขั้นต่ำ300
อืม
บาท
ครับ
ตกงานวันนี้คนเหล่านั้นก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าโอเคจริงอยู่300 บาทใครๆก็อยากให้ผมเป็นนายจ้างผมก็อยากให้
อือฮึ
แต่ด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้ก้าวการขึ้นแบบก้าวกระโดดนี่ นายจ้างต่างๆผู้ใช้แรงงานรู้ไว้เลยว่าเขารับไม่ไหวถ้าคนงานคนสองคนไม่เป็นไร
ครับ
บางที่มี50คนมี100คนมี500คนเขาจะต้องจ่ายจากแบบก้าวกระโดดเนี่ยวันละเท่าไหร่
ครับ
อืม
แต่ในขณะเดียวกันสินค้าที่เขาส่งออกต่างประเทศถ้าภายในประเทศมันยังพอหลอกลวงคนไทยขึ้นราคาบางอย่างได้แต่ต่างประเทศถ้าขึ้นหน่อยเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ไปซื้อที่อื่นถูกไหมฮะ
อ่า อ่า ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพี่น้องต่างๆเราเนี่ยเวลาที่กำลังกระอักเลือดและรู้ซึ้งถึงพิษ ของการกระทำของนายกยิ่งลักษณ์กับพรรคพวกกับโคตรเหง้ากับกรชินวัตรที่เอาสิ่งต่างๆมามอมเมาคนมาหลอกลวงคน
อืม
ครับ
ผมดีใจที่คนเสื้อแดงหลายคนเวลานี้เริ่มเห็นนะครับแล้วเขาไม่ใช่เห็นเปล่าๆเพราะเขาเริ่มเห็นปุ๊บเนี่ยนะเขาเริ่มไปศึกษาเรื่องต่างๆเลยเริ่มไปดูตรงนั้นเริ่มไปดูพฤติกรรมของครอบครัวนี้เริ่มไปดูอันนี้นี่เขาเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างนะครับคุณจิมมี่ไม่ได้อยู่ฝ่ายใดก็จริงแต่ว่าผมก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายใดเหมือนกันแต่ผมพูดจากพื้นฐานความเป็นจริง
ครับ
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 นะเวลานี้กำลังจะตายกันหมดท้ายสุดนะครับอยากจะฝากคนกรุงเทพมหานครก่อนที่จะเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอให้ท่านคิดดีๆ คิดดีๆครับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยท่านต้องมองคนเหล่านั้นให้คิดดีๆเผาบ้านเผาเมืองท่านจะเอาไว้ทำไมขอบคุณครับ
อืม
ครับขอบพระคุณครับคุณฮาร์ดหนองแขมนี่คนนี้ก็โทรบ่อยต่อยหนัก
ครับ ขอบคุณมากครับ อืม อืม
คือนอกจากเรื่องอะไรนะพระวิหารผู้ว่าค่าแรง300นี่ก็ต้องคุยกันอยู่ตลอด
<laughs> ครับ อ่า อ่าฮะ
นะฮะรวมไปถึงเรื่องอันนี้ครับคุณผู้ชมฮะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
อ่าฮะ
การรื้อองค์กรอิสระเนี่ยซึ่งรัฐบาลชุดนี้เนี่ยเขาไม่ชอบเป็นอย่างมากๆ
อืมเอาอิสระเกินไป ควบคุมไม่ได้
เขาควบคุมไม่ได้แล้วให้เขาเป็นองค์กรอิสระไม่
<laughs> เออ
ให้เขาอิสระและให้เขาชื่อองค์กรอิสระทำไม
องค์กรบังคับ
ก็บอกไปเลยอย่าได้องค์กรไม่อิสระอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่า
เออ
เขาก็อ้างคำว่าประชาธิปไตยไงคือว่าประชาธิปไตยก็ต้องมาจากการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นองค์กรอิสระก็ต้องมาจากสภาเพราะสภาสสมาจากการเลือกตั้ง
อืม ครับ
คำถามก็คือมันเป็นคำตอบสุดท้ายจริงหรือไม่
อืม
นะฮะขณะอเมริกายังมี electoral vote ยังมีกลุ่มบุคคลที่เขาต้องลงคะแนนโดยที่ไม่ได้ใช้เสียงของประชาชนทั้งหมด
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
นะเพราะฉะนั้นบางทีก็ต้อง คิดเหมือนกันอเมริกายังไม่ยกเลิกเลยขณะประเทศเขา คือสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ ชาตินิยมไงไม่เคยรู้สึกใครจะเจริญกว่าเราแต่ในเรื่องวิวัฒนาการเทคโนโลยีก็ต้องยอมรับว่าอเมริกา
อ่า อ่า เขาไปไกลกว่า
เขาไปอะไรอะไรเงี้ยนะแต่ในความเป็นคนเนี่ยผมว่าเราไม่ได้แพ้เขาแต่ขณะเขาไปเทคโนโลยีเขาไปอะไรไกลไกลกว่าเราเขายังมีระบบคณะผู้เลือกตั้ง
ครับ อ่า
เขายังไม่ได้ฟังจากประชาชนทั้งหมดถูกไหมเพราะอะไรเพราะว่าเหตุที่เขามีตรงนั้นเนี่ยเพราะเขามองว่าประชาชนบางคนเนี่ยเราไม่ได้ดูถูกประชาชนนะฮะประชาชนแต่ละคนเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยการได้รับข้อมูล
ครับ อืม ต่างกัน
แตกต่างกันเพราะฉะนั้นทำให้การวิเคราะห์ที่จะเลือก ผู้ที่จะมาเป็นตัวแทนเนี่ยมันเลยแตกต่างกันคุณภาพของคนที่เข้ามาเป็นตัวแทนของท่านมันเลยแตกต่างกันนี่เขาเลยจำเป็นต้องมีเรื่องพวกนี้ไง
อืม ครับ อืม
นั้นของเราก็เหมือนกัน เราไม่ได้ดูถูกพี่น้องจังหวัดยโสธรไม่ได้ดูถูกพี่น้องจังหวัดปัตตานีจังหวัดกาญจนบุรีหรือจังหวัดพิษณุโลกผมถือว่าทุกคนมีคุณค่าความเป็นคนเท่ากันเพียงแต่ว่าการใช้ดุลพินิจในการวิเคราะห์และพิจารณาเลือกผู้แทนของท่านเนี่ย
อืม ทุกภาคทุกส่วน ครับ อืม
นะฮะบางทีบางคนก็มองลึกบางคนก็มองไม่ได้ลึก
ครับ อืม อืม
มันก็ต้องมีวิธีที่จะช่วยกันว่าเฮ้ย ผู้แทนที่เป็นผู้แทนแล้วมีคุณภาพอย่างแท้จริงอ่ะ
อืม
มันอยู่ตรงไหนเราจะทำยังไงให้ได้ตรงนั้นมานะครับเมื่อวันนี้ยังไม่ได้ยังได้ไม่เต็มที่ก็ต้องมีวันพรุ่งนี้ฮะต้องค่อยๆกันรอเวลากันต่อไป
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับส่วนเรื่องข้าวนะครับเฮียนบก็เป็นประเด็นที่วันหลังก็ต้องคุยกันอีก
ฮะ ครับ
เหมือนกันเพราะว่า
เรื่องจำนำนี่ไม่รู้ยังไงมันกำกวม
เราจะเก็บข้อมูล ไว้นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดติดตามรายการไปเรื่อยๆเราจะเก็บข้อมูลไว้ ว่าเมื่อต้นปลายปีที่แล้วเขาว่าอย่างไงเรื่องข้าวต้นปีเขาว่าอย่างไงถูกไหมฮะ
เผื่อวันหนึ่งเรื่องตรงนี้มันเด้งขึ้นมาเลยให้ข้อมูลเก่ามาคุยกัน
หลัง ใช่หลังจากนั้นมาที่พูดแล้วใช่ไหมว่าจะไม่มีปัญหาระบายเขาได้โม้หรือพูดจริงเอาไว้
ครับ อืม
6 เดือนของปี56ผลเป็นยังไงเนี่ยไอ้พวกนี้คือเรื่องสำคัญไงประเทศนี้มันขาดอะไรรู้ไหมมันขาดการติดตามแล้วก็ประเมินผลในสิ่งที่ผู้คนที่หาเสียงกับประชาชนพูดเอาไว้
อืม ครับ
เหมือนกับหมอดูเหมือนกัน
อืม
เราก็จะเก็บสถิตินะให้นบหมอดูบางคนเห็นไหมบอกว่านี่ปีนี้นะจะเกิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยดวงคนนั้นจะตกเก้าอี้เลยเราก็จะเอามาดู
อืม อ่า ครับ
นะเพื่อจะได้รู้ว่าจริงหรือไม่จริง
อ่า
นะครับจะได้รับผิดชอบคำพูด
อืม
รับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองสัญญากับประชาชนเอาไว้กันนะฮะ
ครับ
ส่วนวันนี้ขอบพระคุณทุกสาย
ที่โทรเข้ามาคุยกันนะครับ
ครับผมมีเรื่องอะไรมาอีกไหมก่อน จบรายการ
อืม มีอะไรล่ะ
เอ๊ะอันนี้เขามีอันนี้น่าสนใจนะทัศนะจากผู้ผ่านทาง
ไหนอ่ะ
How to ชนะใจคนกรุงอ๋อสองคนนี้เขาเคยชนะมาก่อน
อ๋อที่เคยเป็นผู้ว่ามาก่อน อ่า
และนี้เขาก็มีเจาะผลคะแนนชิงดำนะฮะ
ครับ
เนี่ยศึกชิงผู้ว่ากทม17 เขตละอุ
อืม
ชี้ขาดคุณสุขุมพันธ์คุณพงศพัฒน์ ต้องดูเขาเอาคะแนนของนี่เลยนะของพวกสสเนี่ยมาเปรียบเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดเอาสสคะแนนของสสแต่ละคนมาสสแต่ละพรรคที่ชนะแต่ละเขตแล้วก็มาบวก
อืม อืม
เนี่ยแล้วมันก็จะกลายเป็นคะแนนผู้ว่ากทม
อ๋อฮะ
หรือไม่แต่ตอนนี้เขาว่ามันสูสีเหลือกำลังลากครับ
จะได้เป็นเสียงมา ครับ อ่ะ
งั้นสิ่งสำคัญครับคุณผู้ชมฮะคืออะไรรู้ไหมอย่างที่บอก นโยบายของรัฐบาลน่ะมันจะส่งผลให้เขาเปลี่ยนใจไหมกับผู้คนที่
อืม ยังยึดมั่นกับตัวบุคคลที่เขายังรักกันอยู่
ใช่เขายังอาจจะรักคุณสุขุมพันธ์หรือเขาเกลียดชังมีบางท่านบอกไงเขาเกลียดชังรัฐบาลชุดนี้กับผลพวงที่ทำกับกรุงเทพมหานครเมื่อปีที่แล้ว2ปีที่แล้วที่ผ่านมาอะไรเงี้ยนะฮะก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องติดตามดูครับเรื่องนี้วันนี้หมดเวลาครับ
อืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ